สวัสดีครับกับผมนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอชานุมานพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้อีกเช่นเคยก็จะพาทุกท่านไปชมการปฏิบัติงานของนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอชานุมานหลังจากเมื่อวานนี้เราก็ได้ลงพื้นที่ แปลงนะครับของครัวเรือนในการสำรวจ ความต้องการในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์พืชพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำแล้วก็อุปกรณ์ในการการทำการเกษตรที่เราจะเอาไปใช้ในการทำมื้อสามัคคี นะครับสำหรับวันนี้ก็จะพาพวกท่านไปชมนะครับการปฏิบัติงานอีกรอบในเรื่องของการเก็บตกเพราะว่าจากการปฏิบัติงานเมื่อวานนี้นะครับก็ยังไม่ทั่วถึงนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมา เก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่เหลือจากเมื่อวานนะครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปชมนะครับพื้นที่แปลงที่เราอาจจะทำนะครับในการเอามือสามัคคีหรือว่าจะเป็นการสำรวจในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเอามือสามัคคีก่อนอื่นเราก็ต้องไปดูก่อนว่าในแปลงในพื้นที่นั้นมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วเราจะต้องเพิ่มเติมวัสดุอุปกรณ์ในส่วนไหนบ้างนะครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ สำหรับตอนนี้เราก็อยู่พื้นที่แล้วนะครับก็พื้นที่เดิมที่ครัวเรือนต้นแบบทำก็จะปลูกไว้ก็จะเป็นมีต้นมะม่วงแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของต้นมะนาวนะครับที่กำลังออกผล นะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของสระน้ำนะครับสระน้ำบริเวณสระน้ำตรงนี้ นะครับอ่าเราก็จะไปดูนะครับว่านักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบของเรานะครับก็คือคุณพี่คุณพี่ป๊อปนะครับว่ากำลังทำอะไรอยู่นะครับไปชมกันเลยครับ ในบริเวณตรงนี้ ครัวเรือนต้นแบบนะครับก็มีการปลูกอะไรนะครับพี่ป๊อป
มอนเบอรี่ค่ะ
นะครับมอนเบอรี่นะครับตอนนี้ก็อาจจะสุกแล้วนะครับเราสามารถเก็บกินได้ใช่ไหมครับ
กินสดๆได้เลยค่ะ
นะครับบริเวณที่ตรงนี้นะครับทางครัวเรือนต้นแบบก็มีการปลูก พืชนะครับแล้วก็ไม้ยืนต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นมะม่วงนะครับต้นไผ่
ค่ะ
นะครับบริเวณรอบๆสระน้ำ นะครับไปชมอีกพื้นที่ตัวหนึ่งนะครับที่เราจะพาทุกท่านไปชมครับ นะครับของครัวเรือนต้นแบบนะครับก็จะเห็นนะครับที่จะใช้ระบบน้ำอันนี้จะเป็นน้ำบาดาลนะครับที่ทางครัวเรือน
บดา เขาขุดเจาะมา
มีการเจาะไว้นะครับแล้วก็จะมีถังน้ำ นะครับที่จะ
เราจะทำการเกษตร
ใส่น้ำเพื่อใช้ในการรดต้นไม้อันนี้ก็คือเป็นวัสดุอุปกรณ์นะครับที่ทางครัวเรือนเขามีแล้ว นะครับทางนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบของอำเภอชานุมานก็จะมีการสำรวจว่า
ค่ะ
ทางครัวเรือนนะครับมีการ ขาดแคลนหรือว่ายังยังขาดในส่วนไหนบ้างนะครับที่จะใช้ในการทำเอามือสามัคคี
ค่ะ ค่ะ
ครับพี่ป๊อปนะครับแล้วก็จะพาไปชมอีกตัวนี้
ค่ะ
นะครับก็จะเป็น
คอกวัว
คอกคอกอ่าคอกสัตว์นะครับตัวนี้ก็จะครัวเรือนต้นแบบก็จะเลี้ยงวัวนะครับไว้ อยู่บริเวณนี้นะครับผม บริเวณตรงนี้นะครับที่ผมยืนอยู่ก็จะเป็นในเรื่องอ่าในส่วนของ เขาจะมีการติดนะครับแผงโซลาร์เซลล์เพื่อจะใช้อ่าเพื่อจะ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ผลิตนะครับไฟฟ้า แล้วก็จะมีอ่าถังน้ำนะครับตรงนี้ สูบน้ำขึ้นมาเก็บไว้เพื่อใช้ในการอุปโภคและก็บริโภคนะครับ ตอนนี้ก็ ทางพ่อนะครับก็กำลังทำห้องน้ำนะครับไว้รองรับนะครับคนที่จะเข้ามา ดูนะครับเข้ามาเล่นนะครับในส่วนนี้นะครับ ก็ทางครัวเรือนต้นแบบนะครับของรายนี้ ก็จะมีการสร้างบ้านเรือนนะครับ อยู่ตรงพื้นที่นา มีการทำห้องน้ำมีการทำระบบของไฟฟ้า ระบบน้ำมีการปลูก พืชนะครับ มีการเลี้ยงสัตว์นะครับ ครบวงจรนะครับ จะอยู่แบบว่ามีความสุขนะครับ อยู่ตามท้องทุ่งนา ครับผม สำหรับพวกเรานักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอชนุมานวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วสำหรับการสำรวจในความต้องการของ แปลงครัวเรือนนะครับ ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ พืชพันธุ์ หรือสิ่งที่ยังขาดหายของครัวเรือนต้นแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่าก่อนการขุดสระ หรือหรือการก่อนการที่จะปรับพื้นที่นะครับ หรือว่าหลังจากการปรับพื้นที่ เพราะว่าเราจะสำรวจในส่วนนี้เพื่อไปเอา ทำกิจกรรมในการเอามื้อสามัคคีนะครับสำหรับวันนี้กระผมนะครับ นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอชนุมาน ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ